สิบ
Get up and
กินเอาสิบ เอาสิบ
Get out มันคนมันเรา
เอา
Get out ออกไป จะไล่ทำไมครับ
ไม่ get out ไปอยู่แล้ว
เอาละครับ
Get out and go out
Get out and go
ออกไปแล้วออกไป ติดเลย
ออกไปแล้วก็ไปเลยไป
โอ้ย
ถ้าแปลตรงๆก็ออกไปไป
ออกไปแล้วก็ไปไหนก็ไปซะเอา
ออกไปไป
ไปไหนก็ไป
ตัวคือเน้น
เออเอาซะ
Get out and go โอ้ยคิดยังไง
กลายเป็นฮาซะงั้นอ่ะแล้วครับ Get out and go level อะไรครับเมื่อกี้
เจ็ดกับสี่ฟ้าซ้ายสี่ขวาเจ็ด
เจ็ดกับสี่ โอเค อ่ะมาดูข้างขวาเมพครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
speed คูณสามด้วย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่ะครับอนาคตดาวดาวเมพครับใส่รองเท้าแตะเล่นด้วยนะครับ นั่นแน่โอ้ยผู้ใหญ่ยังอายอ่ะ ถอดรองเท้าเลยก็ได้มั้งหนู
รองเท้ากลัวรองเท้าปลิวมากเลยรองเท้าแตะ
ว่าอยู่ เออผู้ใหญ่ยังอายอ่ะ ถ้าถ้าบาร์มันใกล้กว่านี้มันจับไปนานแล้วแหละ อ่า มิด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  โทษแผดครับโทษแผด อ่าครับกางเกงเริ่มหลุดแล้ว
เมื่อกี้ไปลองฝั่งโน้นแผ่นรู้สึกจะดีขึ้น
แอนว่าโอเค คนท้ายอย่าเลย
ด้านซ้ายก็เริ่มติดแล้ว
นะ
ด้านซ้ายเหยียบเบาๆก็ติด
ตอนเหยียบค้างอ่ะ
เออ
ไม่รู้
ตอนเหยียบค้างอ่ะปัญหาคือตรงนี้
โอ้ โอ้หลุด เดี๋ยวก็ไปดู
จะบอกว่าถ้าห้าสิบนี้ตายกู
นั่นสิ
เคยโดนมาแล้ว เฟซบุ๊ก
เอฟ ดี เอฟ ดี อะไรวะ เฟดเฟดอิน ไม่ใช่แล้ว
ไม่ต้อง
เอาละครับ อันนี้ข้างสังเกตน้องข้างขวานะครับเล่นเก่งมากครับ แต่รู้สึกว่ารองเท้าที่ใส่มันจะ เออใหญ่ไปไหม ทั้งใหญ่ทั้งเป็นรองเท้าแตะด้วยนะครับ เอา ฮะ ทีโบน
นะคะเดี๋ยวขับมาส่ง
เออ
ไอ้เอารถชนมา
ไม่ดีกว่า
ไปกิน
เดี๋ยวรีบกลับบ้านด้วย อุ้ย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  บีสิบเอ็ดอ่ะโอ้โห โอ้โห กล้าเล่นไหมเธอ
เฮ้ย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  ก็อยากเล่นอยู่
กล้าเล่นไหมเธอ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะเล่นไหวหรือเปล่าตอนนั้นเล่นไม่ไหว
ดูเด็กเล่นก่อน โอ้โห บีสิบเอ็ดด้วยนะครับ
โอ้ยเด็กเมพ
โอ้เดี๋ยวเราสงสารเด็ก
ไม่ใช่พี่จริงจริงจะคิดไหม
เดี๋ยวจะรีบไปกลับไปทำการบ้านครับ
อยากให้ไปกันเยอะๆ
ไปไม่ได้จริงๆครับติดธุระครับ โอ้ย เอฟ เอฟ อะไรเก็บเป็นกอง
ไปยังไง
<laughs>